มากันที่หลุยส์สกอตดีกว่าค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีวี่แววนะคะ
ครับ
จะให้พวกเราได้เต้นเกรงใจในโชว์สเต็ปซิ
นี่
อันน่ะ
อ่า
แม่กับคอนเสิร์ตที่เขาบอกว่า The Next อาจจะมารวมตัวกันอีกครั้งค่ะ
ครับ
แฟนคลับแรปเตอร์ถึงขั้นหูผึ่งเลยทีเดียว เมื่อมีข่าวแว่วมาว่าศิลปิน ขวัญใจวัยรุ่นตลอดกาลอย่างแรปเตอร์จะได้กลับมารวมตัวกันขึ้นร่วมแจมคอนเสิร์ต The Next ที่กำลังจะมีอีกรอบในเร็วๆนี้ ทั้งนี้หนึ่งในสมาชิกนะคะอดีตแรปเตอร์อย่างหลุยส์สกอตที่ fade ตัวเองออกจากงานเพลง แล้วก็หันหน้าให้กับอาชีพนักแสดงอย่างเต็มตัวก็เผยนะคะ บอกว่าได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง แต่ไม่รู้ว่าจริงแค่ไหน เพราะตัวเขาเองตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ใหญ่เรียกไปคุย หรือว่ามีใครโทรมาชวนให้ร่วมแจม แต่โดยส่วนตัวเองเนี่ยนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะทำให้ย้อนนึกถึงวีรกรรมเก่าๆ เมื่อครั้งช่วงเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะ
อย่าไม่เชื่อเรื่องผีเนี่ย ถามเราบ้างว่าเราแคร์หรือเปล่าเราไม่ เหมือนได้ข่าวแว่วๆมาฮะเหมือนเหมือนกับไปปลายไปปลายเสียงอยู่ฮะเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้ยินเต็มที่ยังไม่มีใครโทรมาถามเรื่องคิวหรือว่ามีใครถามว่าเราอยากที่จะจอยคอนเสิร์ตกันไหม แต่ว่าเคยก็ได้ยินมาบ้างผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเป็นเป็นกระแสอะไรที่ใครใครสร้างขึ้นมาหรือว่ามันเป็นจริงหรือว่าผมว่าถ้าเป็นจริงมันก็ดีเหมือนกันครับเพราะแต่ละคนที่ร่วม Generation Next เนี่ยมันก็แตกกระจายไป ไปนานแล้วแล้วเราก็ไม่ได้เจอบางคนเออใช่เราก็ไม่ได้เจอบางคนมามาสักพักหนึ่งแล้วก็อยากกลับไปเจออยากกลับไปเจอกับทีมงานแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ ไม่มีกฎเกณฑ์แหละฮะ ผมว่าผมว่าออกมาแบบเต็มที่มากจนที่ว่าไม่ไม่ไม่มี ไม่มีตามสคริปต์ไม่มีอะไรเลยแหละผมว่าทุกคนนี่คือเขาคงปล่อยให้เราเต็มที่อยู่แล้วแหละเพราะเราก็ไม่ได้เจอนานเราก็มีอะไรที่อยากแซวเยอะก็คิดถึงเหมือนกันนะผมว่าถ้าถ้ามันมีหลายหลายคู่หลายกลุ่มหรือว่าหลายหลายหลายศิลปินเดี่ยวที่เรายังไม่ได้เจอสักพักหนึ่งเนี่ยผมว่ามัน น่าจะมันนะเพราะว่าผมก็จำวีรกรรมที่เราทำไว้ได้เยอะมากครับสำหรับ Generation Next คอนเสิร์ตจริงๆก็สองพันสิบสามก็ยังก็ก็ไม่ก็ไม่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 เท่าไม่เท่าไหร่ครับก็ยังโอเคอยู่ฮะยัง อย่ามาอย่า เนี่ยเคล็ดเนี่ยให้ ก็มีบ้างอะฮะก็มีบ้างแต่ว่าเขาก็รู้ว่าเราเราก็มาทางละครแล้วแล้วก็มันเป็นแบบเป็นช่วงชีวิตที่ที่เรา manage ชีวิตของเราได้การแบบควบคุมของเราได้แบบเอ้ยละครขอให้แบบขอช่วงไปซ้อมเพิ่งช่วงขึ้นคอนเสิร์ตได้ถ้าเราถ้าเราเคลียร์ตรงนั้นได้เราก็ โอเคครับไม่แน่นะฮะอันนี้เราเราก็ลองคุยกับจอนนี่ดูว่ามันว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าออกอัลบั้มเดี๋ยวผมว่าไม่น่าจะนะเพราะว่าการที่เราจะไปออกอัลบั้มผมว่ามันมันก็คือความสนุกความมันแล้วล่ะที่ที่เราเคยมีกันตอนเด็กอ่ะเออใช่ถ้ามันไม่มีจอนนี่ปุ๊บมันคือมันไม่ใช่อ่ะแล้วมันก็มีความรู้สึกอยากให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าอันนี้ไม่แน่ครับไม่แน่ครับอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ ยังครับยังยังไม่มีคุยกันเลยฮะ มันมันความความเป็นไปได้มันก็มีอะฮะก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแหละแต่แค่มากน้อยแค่ไหนแค่เท่านั้นเอง
ถ้าจะย้อนกลับไปพูดถึงโปรเจกต์ The Next นะครับ เรียกว่าเป็นอัลบั้มเฉพาะกิจที่วางตลาดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มศิลปินที่ประสบความสำเร็จในการออกอัลบั้มดีอัลบั้มเดี่ยวครับ และอัลบั้มนี้ได้รับความนิยม และก็ประสบความสำเร็จทางด้านการค้ามาก The Next นะครับ ประกอบไปด้วย Live Oil Johnny หลุย เจมส์โดม และ เจ อาร์ Voy ครับ อย่างเพลงที่ตอนนี้ยังคงได้ยินกันอยู่บ่อยๆ ร้องกันได้ทั้งบ้านทั้งเมืองก็คงจะเป็นเพลงอย่างเกรงใจ แรปเตอร์นะครับ หลบหน่อยพระเอกมา เจ อาร์ วอย ยอม เจมส์นะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงานของตัวเองครับ
ที่ก้องในใจ รู้ไหม
อื้อหือย้อนกลับไปสมัยนั้นนี่ดังจริงๆ
ใช่แล้วเมื่อก่อนนี้นักร้องจะต้องแบบว่าแต่งตัวแบบสีสี
ใช่ แล้วทุกอย่างจะต้องเป็นแบบผ้าแบบเป็น พี วีซี
อ่า
พลาสติกมันวาว หายใจไม่ออกกัน
พอใส่หน้าร้อนแบบนี้รับรองว่าโอ้โหน่าจะร้อนมากทีเดียว
นั่นน่ะสิอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีข่าวดีแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าค่ะ